ดีครับอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบถัดไปก็รอบนี้ ผมมีเรื่องที่จะพูดคุยกับทุกท่านทุกคน ไม่ว่ารถไหนก็ช่างเข้าบ้าน ผมก็คงไม่ให้เข้าแล้วนะ ถ้าไม่ใช่รถในหมู่บ้าน ตอนนี้มีเรื่องที่คือถ้าคนขายของแบบรถเปรมๆแบบรถอะไรนี้ รถยนต์ ผมไม่อนุญาตให้ ผ่านทุกที่ ตั้งแต่27หมู่บ้านสั่งไว้เลยตอนนี้คงทำใจยากมากเลย เดี๋ยวคุณจะมาแพร่เชื้อในหมู่บ้านก็ได้นะครับหมูก็ไม่ผ่านแล้วต่อไปนี้ทุกๆส่วน ที่มาขายนอกถนนนี้ไป สั่งไว้เลยห้ามมาขาย หยุดเลย ถ้าคุณไม่เชื่อฟัง ผมก็จะลงเอามาตรการ ความรุนแรงขึ้นมา เพื่อ ใช้มาตรา 724เพื่อยืนยันตัวตนของทุกคนและตอนนี้ ผมถามว่าสายงานได้วิ่งอยู่ตลอดหรือเปล่าอย่าหยุด ต้องทำงานตลอด ส่วนประชาชนก็ห้ามออกจากบ้าน จนกว่า เวลาถึงจะปลดปล่อยออก แล้วก็มีประกาศถัดไปเรื่อยๆจนมีการบอกออกจากบ้านได้แต่นี่ยัง ก็คือกักไว้อยู่ พวกคุณออกจากบ้านบางทีคุณไม่แพร่เชื้อให้ทางแม่น้ำโขงก็ได้ทางไหนก็ได้ มันไม่ใช่ว่าคุณจะไปได้ทุกที่ ถ้าคุณเป็นข้าราชการคุณก็ต้องไปลาดตระเวนทุกหมู่บ้าน เหมือนที่ผมเข้าไปลาดตระเวนมานี่แหละแล้วกลับมาสู่บ้านแล้วเข้าอยู่ในบ้านเลย อันนี้ถูกต้อง อันนี้คือหนึ่ง ต้องมีฐานทหารประจำการส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่ห่างจากรัศมี1 เมตร 2ฐานตำรวจจะต้องมีการ อยู่อีกห่างรัศมี4 เมตร ต้องมีฐานอยู่ของใครของมันไม่ใช่อยู่ด้วยกัน นะ ขอสั่งไว้ และยังดื้อรั้นอยู่เดี๋ยวจะประกาศถัดไปเรื่อยๆจนไม่ได้ไปเลยนะ อยากไปหรือไม่อยากไปถามทุกท่านดู นะเข้าใจนะ อย่ามาวุ่นวายกับบ้านเรือนและตอนนี้สั่งไว้อย่าออกจากบ้าน อยู่ในบ้าน กักตัว14 วันให้ได้ก่อน ถ้าเป็นรถทางที่อยู่เนี่ยโอเค เขาก็ไม่ได้ไปไหนนาน อันนี้สั่งไว้เด้อ ถ้ายังอีกเด้อโดนจับเด้อคนนี้นะ ฝากไว้เด้อสวัสดีครับ